นะครับ ล้างศาลาวัดนะครับ พอดีเตรียมงานศพพี่สาวนะครับ ไม่มีญาตินะครับ ไม่มีใคร ก็ทำเอง นะครับ ทำเท่าที่ได้ครับ เอาที่ได้ นะครับ ช่วยเหลือคนอื่นมามากมายครับ แต่ถึงเวลาเจ้าของครับ มาช่วยตัวเองนะครับ ธรรมดาเป็นเรื่องปกติ ตนย่อมเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ ล้างศาลาวัดครับ เตรียมงานศพพี่สาว เดี๋ยววันงดติดต่อทางโซเชียลก่อนนะครับ ช่วงนี้คือไม่มีธุระจำเป็นนะครับ งดติดต่อนะครับ ฝากแจ้งเลยนะครับ งดข่าวคราวทุกชนิดนะครับ ขอภารกิจก่อน งดช่วยเหลือใครก่อนนะครับ ขออนุญาตช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับ ในชั่วโมงนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน